ใน2 เดือน
สอง
เข้าใจครับมา
โอ้ สวยอ่ะถ่ายให้หน่อย
พี่เต๋าดาวกระจายเกมนี้ออกอากาศวันไหน
ดาวกระจาย
เราสีออก
เต๋าบอกภายใน2 เดือน
ออกภายใน2 เดือนจะได้บอกแม่ถูก
ไม่จะได้ไม่ต้องดูจะได้แยกให้หมดไม่อยากมันเป็นสีแดง
เดือนนี้ไม่ต้อง
สีแดง
2 เดือนนี้โดนด่าแน่
มันใกล้ไป
หัวฉัน
โอ้ย
แรงมาก
บายโบบาย
เอาแก้วไปคืนด้วย
มึงโดนปลา ไอ้นี่ไปรถ
จะไปไหนก็ไป
เป็นสีดำเขาต้องร้อง
หน่อยหน่อย
ทำไมอ่ะ
เบื่อมีเพื่อนที่ใส่ดี
ครับ
ทำอย่างนี้ไม่ได้เหรอไฮไฟอ่ะ หน้าเหมือนแม่
เปลี่ยนไปสิ
ไม่ได้
โอ้ยหัวร้อนอีกหัวร้อนอยู่
ไหนลองทำ
แล้วทำไมต้องถอยขนาดนั้น
ไม่อ่ะ
พี่เต๋า
น้องมิ้น
มึงเบนบินมา ออกกูดหน้าเตะ
ต้องหลังไง
แล้วไหน
ไม่มีใครทำอะไรเลยนะ
เดี๋ยวถ่าย
ชันเข่าแล้วเจ็บ
แก่แล้ว
แก่แล้ว
ไหวไหม
บอกให้กิน
พี่เขาแกล้งหนูอ่ะ
กินน้อยๆก็ขอบคุณใหม่22
เอาเข้ามาเลยครับ
ไปสิอูไปสิ
เดี๋ยวแล้วพี่กิตมาเล่น
จะกอดไปเลย
ไป
จะกอดอันนี้
พี่กลับไปก่อนเลยพี่
ให้เข้าไปก่อนล่ะ
ใครพูด
ไหนอ่ะ
ไม่บอก
ก็พี่เต๋าบอกเข้าไปเลย จะเข้าไปก่อนเนี่ยไม่เข้าไปก่อน
เลยไปไกลไปไม่เข้า
อุ้ยรำคาญ
มีไหมไม่มีไหม
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเถียงกันดิ
เต็มกล้องอย่าง
ตาโบบอกว่าโบอยากกอดป้าเมื่อกี้
จะพี่เหรอ
ได้ปะ
เอาเราเซลฟี่หน่อย
บอกแกจะเหมือนป้าเมื่อกี้โบบอกว่าโบอยากทำเหมือนป้าเมื่อกี้แฟน
ใช่บอกได้ไหมคะ
ป้าไหนเอาป้าคนนั้นเหรอ
ป้าคนนั้นอ่ะ
แฟนไม่เต๋าเมื่อกี้
เออแฟนพี่เมีย
ป้าคนที่เมื่อกี้ฝากไว้
นี่ไง
ไหนไหน
ยังอยู่อีกเหรอ
ไม่เช็ดเลย
ชอบเนี่ยชอบเนี่ยไม่
เอาผ้า
มีทิชชู่เปียกปะ
มี
อยู่ไหน
แท้อยู่ไหน
กระเป๋า
เช็ด
กระเป๋าลายต้องมีชาติ
แย่งกันเขาหยิบแล้วโบกลับมา
ใช่ใช่ไหนใครหยิบคนนั่งกลับมาให้เธอเข้า
หนูไปโยนทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้
ครับ
หาอะไร
โบ
โอ้มีคำถาม
ตรงนี้เหรอ
นั่นแหละ
เป็นไร
ส่งใส่
ใช่แล้วตรงนั้นต่ำหน่อย
มันเหมือนพี่
ฝ้ายเว้ย
ไม่
อะไรออกคนเต้น เอ้ยอย่างเงี้ยแหละ
ไหนดูเซ่หมดยัง
เดี๋ยวครับ
มันแดงคอเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้
ถุย
ทำไมคุณใส่ตื่นเต้น สงสัยตื่นเต้น
มันก็สั่งคอต่อวะเดี๋ยวมึงโดนแน่วันเนี้ย
ฮะ เออ
ยังจะโยน
โบแหละโบแคแค
แล้วกูเดินไปถึง
ยังจะโยน
ถ้านอนหลับแล้วไม่เก็บนะจะฟ้องคุณนิด
นิดอรพันธ์เหรอมึงใหญ่ขนาดไม่ฟ้องนิดอรพันธ์
เพื่อนมึงเหรอกูไปฟ้องเจ๊เพียวก่อนก่อน
ครับ
เพียวเปเป้กูนะเฮียเบี้ยว
เพิ่งกินข้าวเหนียวเบี้ยวมาวันเนี้ย
เจอเฮียเบี้ยวป่ะเจอมารีป่ะ
ไม่เจอมารีก็ไม่เจอ
เชิญครับ
เจอแฟนเฮียเบี้ยว ไหนเอามาดิพี่แพรถ่ายได้ยัง
กูก็หนาว
ถ่ายได้ยัง
มึงหนาว
ถ่ายคู่ได้ปะ
อะไร
สวยยัง
มึงเห็นอากาศ
สวยยัง
ไปดูยัง
เอาน้ำตั้งแนวนอนตามแนวนอน
-4ค่ะ เดี๋ยวกูไปทดลองไปดูแล้ว4ไม่เบา
ไม่เกี่ยวยังไม่ทัน
โอเค
อะไรเหรอ
จริง
ไม่จริง
กลับบ้านกัน
งานมีดเว้ย อากาศต่ำสุด-1สูงสุด6
ที่ไหนเกา
ไทยมั้งคะ
เกาหลีญี่ปุ่น งานมี
โอ้โห
โอ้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 ถ้าเห็นกูไม่ฆ่าใคร
กลับบ้าน
ไปมองเขาดิเร็วๆ
เอาใหม่เดี๋ยว
เดี๋ยว
ได้
ไม่ได้ เดินกลับ
มาตาลืมทิ้งใคร
ไม่เห็นเราด้วยเหรอ อย่าทำนิสัยเหมือนยะหยาค่ะ
อะไรทำอะไรเฮ้ยลืมแก้ว ยะหยา
ละเลย
กินไม่หมด
มิ้นถ่ายยัง
ครับ
อันใหม่ขึ้นไปยืนแล้วเหรอ
ถ่ายกันแล้ว
ยะหยา
อ้าวไม่เป็นไร
ของนี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อะไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
ไม่ให้หมากินจริงๆหรอก
เต๋า อุ้ยยังไม่ได้ถ่าย
ไม่เป็นไร
อย่าต่อยไม่ถามดิ
พี่เต๋าอันใหม่มีอะไรจะบอก
ว่า
ยาย
เมื่อกี้มันเพิ่งพูดเมื่อกี้
ยายจะบอกอะไรก็บอกไปดิ
อยากพูดอะไร
จะบอกก็บอกไป
มึงจะพูดมาตั้งนานแล้วพูดไปดิว่าทีเดียวจบรู้เรื่อง
กูเพิ่งมากูไม่รู้เรื่องของพวกมึงหรอกพี่อาร์ตคนเดียวเลยอะ
เออเกี่ยว อะไรวะอยู่ๆพี่อาร์ต
คนเดียวเลยตั้งแต่ในนั้นแหละ
ไม่แต่หมาไม่หยุดเลยพี่อาร์ตอะ
ขอต่อเอานี่ก่อน
ฮะ